ออนซอนความดกของบักพร้าวจ้ะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกก่อน ชุดนี้นี่ดกคักจ้ะ พุ้นนะ แซงนี่นี่เกือบ 20 อยู่ดอกจ้ะนี่ หน่วยบ่น้อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอยู่ แซงนี่นี่ได้แล้ว แม่ค้าน้ำปั่นเพิ่นสั่งจ้ะ ไปเบิ่งทางนี้ต่อก่อน สวนก็ฮกๆ พี่น้อง เพิ่นยังใส่แล้วไข่แล้วบ่ได้ตัดหญ้า นี่ ถ้าแซงบ่ดกจั่งซี้ก็หน่วยใหญ่จ้ะ สี่หน่วยนี่ ถือว่าไคแน่อยู่พี่น้อง ถ่ายไกลโพดบ่ ตัวนี้ก็พอได้ละจ้า ไปให้แม่ค้าน้ำปั่น ขึ้นมาเทิงก็ดกคือเก่าจ้ะ ไปเบิ่งต้นนี้ ปลูกไว้ทั้งเบิด 70 ต้นก็ทยอยออกเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ พอได้ใส่จ้ะ ต้นนี้สองแซงนี่พร้อมกันจ้ะ รอบต้นเลย บาดนี้รอบทางนี้ก็แม่นแซงทางนี้จ้ะ สูสีกัน สิได้ตัดกันไปเรื่อยๆ จ้ะ ต่อมาก็แซงนี่ งามหลาย เข้ามาสวนนี่บ่ฮ้อนแล้วจ้ะ ฮ่มเย็นสบาย มีหลายแต่ยุงบัดนี้ แซงสองแซงนี่ก็ โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซงทางนั้นก็ได้จ้ะ เบิ่งดากเพิ่นยุ่มเข้ากว่ากันอยู่ ก้นเพิ่นนะจ้ะ ก้นยุ่มเข้าแฮงๆ นี่มีฮอยเป็นเส้นเป็นเส้นนี่เบิ่ง นี่ล่ะจ้ะ สังเกตเบิ่ง แล้วก็หยิกเบิ่งในหัวเพิ่น ก็เบิ่งหัวเพิ่นนี่บ่ขาวนี่ ก็พอได้แหละ มีเนื้อ พอปั่นจ้ะ สุดยอด สะออน เดี๋ยวพามาตัดจ้ะ ให้พ่อใหญ่ไส้ตัด พ่อใหญ่ไส้เราไปหาเห็ดมาพี่น้อง ได้แกงหน่อยนึง เห็ดละโงกกำลังออกใหม่งามๆ เลยจ้ะ เซามีแฮงจะข้าวสิไปตัดบักพร้าวต่อ งามงามนี่ แต่ว่าดอกมันออกในป่ารกมันก็ดอกบ่สมบูรณ์ปานใด คิดฮอด
บ่ได้ไปนำมันแนวนี้
พอไปนาบางหันนี่ได้ย่างกลับมาก็คิดฮอด จะแม่นเขาฮัก เลี้ยงหมานี่เขาฮัก จะแม่นฮักเจ้าของ
มดแดง
ครึ้มๆ เป็นตาฝนมา ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง
แดง
หมด
แดงคือฝนใหญ่ขึ้นมา
มดแดงไฟสำนะ ไป เอาขึ้นรถเลย ตัดเทื่อละ 30-40 หน่วยจ้ะ ไปเรื่อยๆ การหาพร้าวแต่ละเที่ยวต้องผ่าซิมนำจ้ะพี่น้อง เจ้าของก็กินไปนำ กินแล้วแข็งแรงดีเด้อ บ่เฒ่า ยังหนุ่มอยู่คือเก่าอยู่ พ่อใหญ่ไส้ เห็นบ่ หล่อคือเก่าพี่น้อง <laughs> เอฟซีคอมเมนต์ โอ้ หลานหล่อคือพ่อใหญ่ไส้เนาะ เพิ่นว่า
หลาน
มีดสิบาดมือเราอยู่ <laughs> ย่องเรา ท่านว่ามาวินใหญ่ขึ้นหล่อคือพ่อไส้เนาะ เพิ่นว่า
ได้แล้ว โอ้ นี่ก็โปได้แล้ว
เนื้ออยากแก่ไปพุ้นตินี่ พ่อ น่ะ ตัวนี้
โอ้ เนื้อนุ่มดี
กินเลย
หอมหอม
กินเลย กินแล้วแข็งแรงดี <laughs> ผ่าเคิ่งให้ลูกบัดนี้ พุ้น ลูกเพิ่น คนดูแลสวน พอแล้วนะ ส่ำนั้นมันก็กินได้แล้ว
หลายตัวเนาะ
โอ้ย มาลูกมา กินบักพร้าวมาแล้วเร็ว พอดีอันนี้แหละ เผาก็ได้ เนื้อซ้ำน้องทับตัวนี้
เติ้ง เติ้ง เติ้งนี่มา นั่นเลื่อยแม่
<laughs> เลื่อยจังไหน เลื่อยอีสาย
ไม่ต้องจับ
บ่ ถ้าแซงบ่ดกก็หน่วยใหญ่ดีเนาะ หน่วยใหญ่หน่วยงาม สามหน่วย นี่ แซงนี่คู่กัน ทางขวานี่เพิ่นใส่เอามา ผ่าหน่วยหนึ่ง
ตัวนี้ต่ำกว่า
ต่ำกว่า เบิ่งหัวมันเศร้าขาวเลยเด้อ เอามาหน่วยหนึ่ง มาผ่าให้ลูกกินได้บาดนี้ <laughs> คนแฮงถ่าอยู่ อ่ะ อยากแฮง มีดสิถืกลูก มาพี้ มาพี้ มีดสิถืก มาพ่า หาแม่พี้
อยากแฮง
อ่อนบ่จักนะ อ่อนอยู่
พอดีของเป่าละ
อย่าฟ้าวลูก อย่าฟ้าว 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 ท่านผู้ชมเบิ่งนำลูก ก็เหลียวเบิ่งมันคือเป็นตาได้นะ
กระปูนนั่นอยู่
เออ โปนสีนี่นี่คือได้แล้ว
ผู้เบิ่งอาจสิเสียวนิ้วมือแหน่จักหน่อยอยู่
เสียวตัวอีสายแหม
นั่น
เออ พอดีพอดี
หุ้มก้นพอดี
โอ้ยเอาซ้อนมาตั้งสองอัน <laughs> เอ้ยสดชื่นเด้เนาะ เอ้าโคนให้ลูก
<laughs> ขาย
<laughs>
มันอยากแห้ง <laughs>
คนเฝ้าสวนเนาะต้องมีค่า
เจ้าของสวนต้น
<laughs>
รถเผาเลยเจ้าของ
กินบักพร้าวอย่างแซ่บ กินเป็นเบิดซุอย่างเอาโลด บักเงาะบักลำไยกล้วยสุกกินเบิด
กล้วย
แต่ว่าทุเรียนบ่ทันได้กินบ่ให้กินดอกท้องแฮ่งบ่ดีร้อนใน
ฮะ เอา
เพิ่นเป็นลำไส้ช่วงหนึ่งป่วยจ้ะ
อุ้ย บุบเขาเลยเอาตึงว่ะ
ขูดให้เลย <laughs> หุ้มโป๊ะพอดีแม่นบ่เนื้อ
อืม ผมโปขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่งหนาขึ้นหน่อยหนึ่ง
เออ
พอดีงามคัก
พอดีได้บักพร้าวแล้วก็เอาหมากไปนำก่อน <sighs> เกาะลงเบิ่งก่อน ฝนก็ย้อยบาดนี้เอ้า สีมันอันนี้เด้
มันเป็นสีนี่สิ
คิดว่ามันสิได้เออ โอ้ยลูกก็ใจมันวนเนาะเมาหมากเด้อ กินบ่ได้เด้อลูกโอ้ยแก่แล้วตัวนั้นแก่
คืออันนั้นอยู่
หน้าเหนียวแล้ว
คืออ่อนๆอยู่
มันหน้าเหนียวตัวนี้เขาเอิ้นหน้าเหนียวเกาะลงเลย
นี่
เคี้ยวได้อยู่ ผู้เฒ่าลางคนเพิ่นก็มักแบบ เป็นวุ้นคือบักพร้าวนี่ล่ะมักบ่คือกันเด้
ยำ ครับวะ
หับอยู่บ่ อู้แดงดีเนาะ
ตัวนี้อ่อนกว่า
แก่คือกัน บ่แต่ว่ามันคือแดงดีแท้
มันหยิกแล้วมัน
โอ้
อ่อนคอลออยู่มันเป็นแบบนี้ซื่อๆคือ
บ่แก่ดอกจ้ะ
หยิกแล้ว
พอดี
หยิกแล้วมันละนิ่มไปเบิดนั่นมัน
เออเอาเกาะลงมา
บ่นั่นเด้คือแดง
จาก สวยงาม นิดๆหน่อยๆก็ อ๋อสิหับอ่ะตัดลงแล้วบ่ได้ถ่ายตอนตัดมันอันนั้น <laughs> ต้องหับจ้ะ
ตัวนี้ครับ
เขาเมื่อละฝนก็ย้อยพี่น้องเอาของไปส่งลูกค้าก่อน
ถือว่าสวย
หมากนี่ขาย13หน่วย20 บาท <laughs>
แล้วแต่ใช่แล้วแต่ ขนาด
เออ
ถ้ากะ10 ลูกขึ้น
เออ10 ลูก20 บาท
ตัวนี้ก็สิ ตัวนี้มันผิวบ่งามแต่ทางนอกซื่อดอก
เนาะแต่ว่าเนื้อมันงามอยู่
ก็สิ12หน่วยพุ่นล่ะคือ12 13พุ่นล่ะคือ
เออ กำหนดราคาเองของสวนเฮา <laughs> เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เขาเมือก่อน กะต่าอยู่อยู่เนาะ วางซ้ำนั่นเนาะ
อยู่
ไปเอิ้นเอาลูก พอได้ใส่นิดหน่อยก็ดีแล้ว นี่
อยู่ในกระโปรงครับ
หน่วยหมากเตี้ยไหม
นี่งาม
งามเนาะ นี่บ่หลายเลยพี่น้อง นี่ บัดหน่วยเทิงๆ นั่นคือจั่งแก่แล้วเนาะ พ่อใหญ่ไส้เนาะ แต่ว่ามันก็บ่อัน
แต่ว่าบ่แก่
เออ ไปแล้ว
ซื่อๆ